ตอนที่ เก้า งานเทลีนงานเดินคานต้องทำอะไรบ้าง The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ผมทำ playlist เอาไว้นะครับ ชื่อ playlist บ้านบึงรีหนองไข่น้ำนะครับหนึ่งทับหกแปดนะครับ คุณสามารถไล่ดูได้ทุกขั้นตอนงานนะครับ ในส่วนของงานเทลีนเนาะรายละเอียดอะสำคัญสำคัญเลยนะ ผมแนะนำอย่างนี้ ระวังนะครับในส่วนของปูนลีนเนี่ยครับอ่า มันจะมานะครับเกยอยู่บนตัวคอนกรีตที่เราเทเอาไว้ นะครับ ก็คือตัวตอหม้อเนี่ยครับอย่าให้มันเกินขึ้นมาเนาะอ่าถ้ามันเกินขึ้นมาเงี้ยครับ อย่างเงี้ยมีนิดหน่อยก็สกัดออกได้ไม่เป็นไรนะครับ สกัดออกนะครับ อันนี้ต้องระวังเพราะว่าปูนลีนมันไม่ได้แข็งแรงนะครับ อย่างเงี้ยเขาจะเว้นไว้เห็นไหมเว้นไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับ ต่อมานะครับพวกเหล็กต่างๆนะครับ ในการมัดเนี่ยก็คือมัดตามแบบเนาะ เออ อันนี้ต้องคุณก็ต้องดูนะครับ มัดตามแบบนะครับ เวลาทาบเหล็กนะครับ ช่วงกลางคาน นะครับ หรือว่าอย่างเงี้ยเขามีการทาบระหว่างเสาเนาะ หรือว่าถ้าเกิดทาบข้างบนก็จะทาบกลางคานนะครับ ถ้าด้านล่างก็จะทาบด้านริมนะครับ ต่อมาครับในส่วนของรายละเอียดพวก อ่าการทำพวกพื้น S นะครับ ก็คือเราต้องการให้มีความต่างระดับเนี่ย สิบ เซนกับพื้นบ้านนะครับ ผมจะใช้บล็อกนะเข้าแบบแล้วก็เอาดินเติมอย่างเงี้ยครับ แบบนี้เนาะเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้จะ อ่าทำงานง่ายกว่าเดี๋ยวคุณรอดูในส่วนของขั้นตอนงานต่อไปนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่เราต้องดูอีกนะว่านั่นก็คือระยะของเหล็กปลอกเนาะซึ่งในแบบเขาจะกำหนดมานะว่าให้มัดคานเนี่ยเหล็กปลอกตัวเนี้ยครับห่างกัน สิบห้า เซนหรือว่า ยี่สิบ เซนเนี่ยครับเขาก็จะมีเขียนบอกแล้วก็เหล็กปลอกนะครับเป็นเหล็กปลอกที่ มีมอกหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับ ถ้าเหล็กปลอกมีมอกเนี่ยคุณสังเกตได้ มันจะมีตาปั๊มมาเลยนะครับ อย่างเงี้ย มีตาปั๊มมานะครับ แล้วก็คุณสามารถค้นหาดูได้ครับว่าน้ำหนักเนี่ยครับต่อหนึ่งเส้นต่อหนึ่งเมตรเขาต้องหนักเท่าไหร่สามารถตัดเฉลี่ยแล้วมาสุ่มชั่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูอีกวิธีหนึ่งต่อมานะครับ ที่เราจะเป็นส่วนพ่วงงานเนาะ อ่าก็คือพวกระบบสุขาภิบาลเนี่ยสามารถขุดหลุมได้เลยนะ ขุดไว้เลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันต้องวางท่ออยู่แล้วนะครับ จะได้เดินท่อมารอนะครับ คือระบบสุขาภิบาลเนี่ยสามารถทำพร้อมกันไปได้เลยกับงานโครงสร้างชุดนี้นะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดงานโครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอดูขั้นตอนงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำลง ไว้ให้ดูนะครับเป็นตอนๆนะครับ สวัสดีครับ